สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาคุยกับท่านจันทร์แล้วครับวันนี้ผมอยากจะมาเล่า ประวัติเพื่อนผมให้ท่านจันทร์ฟังนะครับนมัสการครับ
เจริญธรรมเพื่อนผมเนี่ย ชื่ออะไรหรือ
เพื่อนผมเป็นเพื่อนรุ่นพี่ประมาณสิบกว่าปีรักกันมากชื่อชรอเฟื่องอารมณ์ครับ
รู้สึกจะนามสกุลคุ้นๆกับนักแสดงอะเนาะ
อาเป็นหลานเขา
อ่า
พี่ชลอเฟื่องอารมณ์นี่เป็นอดีต อธิบดีทุกกรมในกระทรวงพาณิชย์และเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์ เพราะเป็นนักเรียนนอกก็มาเร็วแล้วก็ เมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็บังหมด ด้วยสปิริตลาออก
อ๋อเหรอ
ขับลาออกไปทำกรมการประกันภัยให้เป็นสมาคมประกันภัยที่มีอยู่เนี่ยครับที่ออกมาปะเนี่ย
อ๋อเป็นไปทำงานเอกชน
เป็น เป็นหน่วยงานของรัฐเหมือนกันคปภอะไรเขาเนี่ยครับหาออกมาทำเพื่อให้รุ่นน้องขึ้นสุดยอดมากนักเรียนนอกอยากจะเล่าให้ท่านฟังหน่อยว่า
อ๋อเหรอ
ผมคบกับท่านมาก็นานมากแล้ว จนกระทั่งท่านจากไปเมื่อสัก สามสามอาทิตย์ที่แล้วโดยผมก็ไม่รู้เลยจากไป แต่ว่าการจากไปของท่านเนี่ยอยากจะมาเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังและช่วยวิจารณ์หน่อย ก็ปรากฏว่าเราคบกันมาก็กินข้าวกันเกือบทุกอาทิตย์ท่านย้ายไปออกจากงานไปอยู่คปภผมก็ไปที่ทำงานอยู่ซอย ร่วมฤดีคุยกันตลอดท่านก็ดูเป็น บุรุษที่ สุขนิยม แต่ไม่รู้ว่าท่านแน่นอนเรื่องศาสนามากไม่รู้เลยครับภรรยานี่เป็นคนญี่ปุ่น นะครับมีลูกสองคนเป็นผู้หญิงคนผู้ชายคนเนี่ยเป็นญี่ปุ่นนะครับ เมื่อท่านเสียชีวิตไปอายุแปดสิบเจ็ดปี ท่านทำมรดกไว้สุดยอดมากเลยครับ ให้ ตายแล้วเผาเลยห้ามเชิญใครห้ามรบกวนใครทั้งหมด เพราะว่าบริจาคศพให้กับโรงพยาบาลแล้วเนื่องจากว่าช่วงที่มีโควิดเนี่ยเขาหยุดรับบริจาค ท่านก็เลยสั่งแล้วก็งานศพท่านก็ง่ายๆเลยผมไม่ยังไม่ได้ไปเลยเสร็จแล้วก็ถึงได้บอกว่า ไม่อยากรบกวนผมผมก็เออยังชื่นชมนะครับ พี่รอก็ยังนึกถึงผมว่าเฮ้ยอย่าไปรบกวนเขานะเดี๋ยวเขาต้องมาจัดการอะไรให้เราเราไม่ต้องทำไม่ต้องสวดเลยแต่ที่บ้านเขาก็เลยสวด วันหนึ่ง นะครับคืนหนึ่งแล้วก็เผาเลย ไม่เก็บกระดูกไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับ ถามท่านจันว่าเนี่ยครับดูไม่รู้เลยว่า พี่รอเนี่ยทำตามอันนี้ซึ่งเขียนสุดท้ายว่านี่แหละ ทำตามพิธีพุทธศาสนาที่เราเป็นชาวพุทธ
เอ่อจริงๆอาตมาตามเช็คประวัติ ของท่านชลอเฟื่องอารมณ์เนี่ย
ครับ
ไปด้วย
ครับ
และอาตมาก็ได้เจอภาพแคปภาพท่านออกมา
หล่อ
ใช่
ตระกูลนี้หล่อหมดชลิตชลัดชลอ
เนี่ย
ครับ
อาตมาส่งภาพไปให้ไลน์ของปาร์ตี้ป้อม
อ่า
เผื่อว่าจะ ให้เจ้าหน้าที่ เอามาอินเสิร์ตประกอบ
อ่ากล้องขึ้นจอหน่อยอ่า
ก็ได้ส่งไปไม่ทราบว่าเจ้าป้อมเขาได้รับแล้วหรือยัง
เออ ฮะ อ่า
หรือเจ้าหน้าที่ของเราก็สามารถหาเบอร์ หาเบอร์ เอามาขึ้นในระหว่างนี้ได้ด้วย
ครับเป็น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 รูปท่านหล่อมากครับ
เท่า เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะ
ครับ
ท่านถึงแก่อนิจกรรมไม่นานมานี้
ใช่ครับเพิ่งเผาไปเมื่อสักไม่เกินสองสามอาทิตย์เนี่ยครับ
ท่านเสียเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ครับ
สองห้าหกห้า
ครับ
เวลาบ่ายสามยี่สิบที่โรงพยาบาลจุฬา
ครับ
อายุแปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่อ่ะผมจำผิด
ก็เป็นรุ่นพี่สักสิบปี
อ่ะ สิบปีครับสิบปี
ท่านอยู่ในวงการประกันภัยไทย
ครับ
ได้สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก
นี่ครับภาพขึ้นแล้วครับมาเหมือนตำรวจค่ะนักเรียนอเมริกัน
และเคารพ ท่านเป็นอดีตข้าราชการหลายสมัย เข้ารับราชการตั้งแต่ปีหนึ่งห้า
ครับ
ตอนนั้นตอนมาอยู่ปสองอ่ะ
<laughs> หนึ่งห้า
หนึ่งห้าถึงสามสี่ก็ประมาณสักเกือบสามสิบปีอ่ะ
อ่าเข้าหนึ่งห้าก็พร้อมๆกับผมอะครับผมก็หนึ่งห้า
ดำรงตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมเศรษฐกิจการพาณิชย์ อธิบดีกรมการประกันภัยอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออก
เป็นทุกกระทรวงอะครับเอ้ยเป็นทุกกรมอะครับ
เป็น รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นอธิบดีกรมทะเบียนการค้า
ครับ
หลังจากเกษียณอายุราชการได้ดำรงตำแหน่งทางธุรกิจต่างๆมากมาย ท่านชลอยังเป็นอดีตผู้อำนวยการบริหารสมาคมประกันวินาศภัย
อ่านี่แหละครับท่านเป็นคนตั้ง
ซึ่งท่านได้เข้ามาบริหารสมาคมรวมระยะเวลากว่าสิบสองปี
อ่า
สมาคมประกันวินาศภัยไทย ก็เป็นสมาคมที่ ให้ความเคารพ ท่านชลอไม่ใช่น้อยทีเดียวอ่ะ รู้สึกมี อ๋อใช่เกี่ยวข้องกับชีวิตของชลิตเฟื่องอารมณ์ด้วย
ครับเป็นหลาน
นั่นแหละเกี่ยวข้องกับ
ชลัดด้วยฮะ
แนน แนนด้วย
ครับ
นะชลิตาเฟื่องอารมณ์เป็นนักร้องนักแสดง
ครับ ฮะ ครับ
ประมาณนั้นเป็นต้น เพราะนั้น ท่านชลอเฟื่องอารมณ์ที่ท่านปฏิบัติตามที่พลเรือเอกบรรณวิทย์ ซึ่งเป็นรุ่นน้องประมาณสักสิบปีเล่าให้ฟังเนี่ย อาตมาเห็นภาพท่านที่ปรากฏหน้าจอ เห็นภาพที่ปรากฏหน้าจอ ของช่องสิบสาม siamthaiเนี่ย ใครที่ฟังรายการวิทยุก็สามารถเข้า Google พิมพ์คำว่าชลอเฟื่องอารมณ์ก็จะพบ ผู้อาวุโส หน้าตาท่านดูเกลี้ยงเกลา
หล่อครับ
นะ
อ่าเพราะว่าเขาหล่อทุกคนนะครับตระกูลนี้ไม่งั้นเป็นดาราไม่ได้นะครับอ่าอ่า
ใช่ไหม ดูหน้าตาเกลี้ยงเกลา
อ่าตัวจริงหล่อนี่นี่ตอนอายุเยอะแล้วนะครับรูปนี้เนี่ยน่าจะอายุเกินเจ็ดสิบแล้วครับ
อายุท่านน่าจะเนี่ยตอน
อ่า
ตอนสิ้นเนี่ยอายุแปดสิบสี่ถือว่าอายุยืนนะ
ครับ
คนอายุเกินแปดสิบได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จรู้สึกตอนตายอายุแปดสิบสี่เนี่ยปีเดียวกับแม่อาตมาที่เสียชีวิต
อ๋อครับ
แปดสิบสี่ปี
อืม
เพราะนั้นอาตมาก็ขอ แสดงความชื่นชมข้อแรกคือหนึ่งการจัดงานศพ
โอ้โหเด็ดขาดมากเลย
การจัดงานศพแบบจบเร็วเนี่ยต้องเป็นเรื่องของนักปราชญ์ และเป็นเรื่องของคนฉลาดเท่านั้น เพราะว่าถ้ายืดเยื้อยาวนานเนี่ยเป็นเรื่องของคนมีอีโก้อัตตา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอัตตาส่วนตัวหรืออัตตาของคนข้างหลังที่ยังเป็นๆอยู่ก็อัตตาทั้งนั้นแหละ
อืม ก็แล้วท่านยังสอนลูกอีกเป็นพินัยกรรมว่านี่แหละคือศาสนาพุทธประกอบกับภรรยาท่านเป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ทำศพแบบนี้ครับ
และ
ส่งไปเลยครับไม่ต้องไปสวดเลยท่านท่านจะเอายี่ต๊อกหนึ่งสองสามบอกเลยเขาไปจัดการให้เสร็จเลย
นั่น
เอาศพไปเลย
อาตมาถือว่าการที่ท่านยืนยันว่าเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ย
ครับ
การกลับปรากฏว่าในประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธเนี่ย กลับปฏิบัติได้น้อยรายมาก ที่จะปฏิบัติให้งานศพจบเร็วอะ
ใช่
ประเภทตายวันนั้นเผาวันนั้นน่ะ
ครับ
น้อยมาก
อันนี้ตายวันหนึ่งเผารุ่งขึ้นสวดวันเดียวจบ
ใช่
ม้วนเดียวจบไม่มีรดน้ำไม่มีอะไรเลย
อันนั้นวิเศษมากเลยนะ
อ่ะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นสั่งห้ามเลย
ถือว่าถ้าเป็นคนมีความกล้ามาก แล้วแม้กระทั่งคนสนิทอย่างบรรณวิทย์เก่งเรียนก็ไม่บอกให้ทราบ
ไม่บอกแล้วเสร็จแล้วค่อยบอกบอกบอกเขาเนี่ยเขาก็ต้องมา ยุ่งกับเราอุตลุดหมด
ใช่
รบกวนเขาเปล่าๆ
นั่นเห็นไหม จริงๆการไม่บอกคนไปงานศพตนเองเนี่ยถือว่าเป็นความฉลาดนะ เพราะคุณแน่ใจได้อย่างไรว่า คนคนหนึ่งไปงานศพของคุณเนี่ย เขาอาจจะกลายเป็นศพในระหว่างการเดินทางไปงานศพคุณก็ได้
ถูกต้องเลย
เพราะมีคนจำนวนไม่น้อยไปงานศพ แล้วก็ต้องไปเพิ่มจำนวนศพ
เยอะ
นั่นแหละ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ต่างจังหวัด
นั่น
เออฮะ
แล้วก็ไปเพิ่มจำนวนศพให้มากขึ้น เพราะนั้นภาพของ ท่านชลอเฟื่องอารมณ์เนี่ย จึงเป็นภาพที่อาตมารู้สึก ประทับใจเป็นอย่างมาก แม้ไม่เคยรู้มาก่อน เนี่ยอาตมารู้สึกว่าเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยได้คุยถึงคนที่อาตมาไม่รู้จัก ก็เรียกว่าขับรถ พังศาลจนกระทั่งได้เป็นผบ.ทร.ผู้บัญชาการทหารเรือ
มีคนเดียวจากผบ.ฐานทัพ
ได้แก่พลเรือเอกสมุทรสหนาวินอันนั้นก็เป็นความประทับใจเมื่อตอนที่แล้ว บัดนี้อาตมาประทับใจกับท่านชลอเฟื่องอารมณ์ ซึ่งตายจากไปเมื่อต้นปี สองห้าห หกห้า อยากจะให้พวกเราเนี่ย นำกรณีตัวอย่างของผู้ใหญ่ อาตมาขออนุญาตเรียกท่านว่าเป็นผู้ใหญ่ตัวอย่างได้ไหม
ผู้ใหญ่เลยครับเนี่ยผู้ใหญ่จริงๆครับ
ใช่ อยากจะให้พวกเรานำกรณีผู้ใหญ่ตัวอย่างเนี่ย มาเล่าบ่อยๆแล้วข้อสำคัญคืออาตมาเองเนี่ยชอบศึกษาประวัติผู้ใหญ่ตัวอย่าง
ครับ ครับ
เวลาอ้างถึงเนี่ย เราจะได้แหมคำพูดเราจะได้มีน้ำหนัก
ครับ
และที่พูดไปเนี่ยอาตมาเชื่อว่า เป็นการรองรับความจริงของคนคนหนึ่งซึ่งมีสัมมาทิฏฐินามว่าชลอเฟื่องอารมณ์เจริญธรรม
เสียดายที่ผมไม่ได้คุยเรื่องศาสนากับท่านเพราะว่าคิดว่าท่านสุขนิยมเหมือนผมถ้าคุยคงจะรู้อะไรจากท่านเยอะเขียนคำพินัยกรรมแทนที่จะแบ่งมรดกกับเรื่องให้เผาศพเลยทันทีทำโดยทันทีทั้งหมด
เป๊ะเลย
แล้วก็สุดท้ายดีฮะลูกลูกภรรยาก็อยู่ไปสบายจนกระทั่งลาโลกนี้ได้แล้วทำให้หมดทุกอย่างแล้วโอ้โห
เป๊ะเลย
แน่นอนครับ
นายแน่มาก
ครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับท่านจันทร์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ